สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็คลิปนี้ก็อยากจะมาขอขอบคุณ เพื่อนๆหน่อยนะครับผมได้หัวมาแล้วครับผม เป็นของคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผมเป็นระบบไดเรกเลยนะครับ <laughs> โดนใจผมเลยนะครับผมแต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ล้างนะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอ เอา ไอ้น้ำยาล้างเครื่องนะครับผมเดี๋ยวจะเอามาล้างนะเพราะมันจะได้สะอาดกว่านี้นะครับอันนี้ผมก็เอามาใช้งานเองนะครับเพื่อนๆก็ไปจัดมาแล้วนะครับ จัดมาที่ สองหมื่นห้าพันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมบิ้วใหม่ หมดเลยนะครับ ไอ้ไอ้พวกลูกปืน ไอ้ลูกปืนลูกถ่วงแล้วก็ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ราวลิ้นเนี่ยผมจัดการใหม่เลยครับ ก็หมดหมดไปอีก สี่พัน บาทนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มีหัวใหม่ครับเดี๋ยวผมจะพารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวรอยกขึ้น ใส่โครงนกของผมก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาดูวิธีการเลือกซื้อเครื่องด้วยเลยนะครับ แล้วก็อันตัวนี้ก็จะเอาไว้ดึงน้ำนะครับตัวเก้าแรงครึ่งนะครับ ก็จะเอามาใส่อันนี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะใส่บังโคลนอะไรด้วยนะครับเพราะว่า ไอตัว อี ที นี่มือหมุนมันอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยแล้วบังโคลนเนี่ยมันจะมาช่วงนี้เลยครับเนี่ย ปุ๊บแล้วเวลาสตาร์ทเนี่ย มันจะติดมือนะครับเนี่ย ก็ลำบากเลยครับก็มันมีสุมีส่วนด้วยครับถึงต้องถอดบังโคลนออกนะครับผมก็พอดีเลยนะครับเดี๋ยวจะพาวิ่งเครื่อง สิบสี่แรงนะ เดี๋ยวสเต็ปหลังถนนเดี๋ยวผมจะขับให้ดูใหม่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอ ยกเครื่องใส่ก่อนนะเพราะว่าไม่มีผู้ช่วยนะครับ ยกออกแล้วนะครับเพื่อนๆจากนกนะครับ เนี่ย ยกมาใส่คันเดิมนะครับผมไอ้ดาวบินนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็ เคยอยู่กับหางอันนี้นะครับไอ้เจ้าเครื่องนี้นะครับผมก็กลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ <laughs> โอเคเลยนะอันนี้ก็จะเอาไว้ดึงน้ำอย่างเดียวนะครับ ขยับแท่นเครื่องนะครับผม ไม่ตรงรูไง อันนี้ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าอันนี้นะครับเนี่ยหนักมากเลยนะครับ ไม่รู้จะยกกันไหวไหมเนี่ยกับพ่อตาสองคนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวรอ ตอนยกเครื่องใส่หางนกนะครับผม
เครื่องนี่ใช้ถ้าทำเครื่องใหม่
อ่ะ
ทำได้อีกสิบปีนะ สิบปีนี้ยังไม่ได้รื้อ
ยกขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ สวยงามนะครับ
มีไลฟ์สด
<laughs> โดนใจพ่อตาผมอีกแล้วเนี่ย พอดีนะครับที่มีท่านผู้ช่วยนะครับผมมาช่วยยก สมกับเป็นที่เป็นผู้ช่วยจริงๆเลยนะครับเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ <laughs> ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านเพชรพิจิตรนะครับเพื่อนๆ
เครื่องมันก็ได้
เดี๋ยวถ้าลงเลือกอบตเดี๋ยวผมจะช่วยเลือกนะครับ <laughs>
ไข่เท้าไข่จะลงแท้วะ
ก็แล้วเดือไอเหลือ
หมดแล้วนะหมดเกิดแล้วนะ
ใส่บางโคนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเอาบางโคนมาใส่นะครับ
ตอนหมด สามปีมาแล้ว ตอนนี้แหละ
ตอนนี้ก็ตั้งศูนย์ก่อนนะครับผม
ก็ พอเขาจะเลือกใหม่เขาจะเลือกเมื่อไหร่ เรียนอยู่ เรียนอยู่เขตรักษาการ ตอนเนี้ย
เนี่ย อีกคันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับไว้ดึงน้ำเลยนะครับ
ปัญหาตรงนี้
ถ้าเกิดว่าถึงยามย่ำนาก็บางทีอาจจะเอาคันนี้ไว้ลากนกนะครับผมนกนี่จะขึ้นเทเลอร์อย่างเดียวนะครับคอย ไปย่ำเทือกอย่างเดียวนะครับผม
ตรง
เดี๋ยวรอตอนใส่บังโคลนนะครับ
รอบเออนั่นค้อนมาก่อน
ใส่บังโคลนแล้วนะครับเพื่อนๆฮะ
ไม่แพ้ นี่นี่ไง
เอากลับไปไหม
ตาไปแล้ว <laughs> เสียดายล้อนะครับเนี่ย เสียดายล้อไม่ค่อยเต็มซุ้มนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับใช้ได้นะ แต่ได้ล้อเต็มซุ้มเนี่ยจะดูสวยมากเลยนะครับ ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่า ส่วนมากก็จะเป็นใส่เป็นล้อเหล็กอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ได้ลงโคลนครั้งเดียวเองนะครับ เนี่ย เพราะว่ายังไม่มีน้ำนะครับผมจะได้รับจ้างนะ พอได้ค่า น้ำมูกน้ำมันนะครับพอได้ค่าทุนคืนนะครับผม นะ
ใส่หมดหรือเปล่านะหรือใส่แค่ถ่ายคลิปนี้เลย
ก็ใส่หมดเลยไง
ใส่ไทย ใส่ไว้เลย
อืม เติมน้ำมันนะครับผม ก็วิธีการเลือกซื้อเครื่องนะครับเพื่อนๆก็ สังเกตได้ที่ว่า ครั้งแรกเลยนะนี่นะ ต้องดูรหัสเครื่องนะครับผม อาร์ ที เนี่ยร้อยสี่สิบ ก็เป็นหมายเลขเครื่องนะครับ แต่ก็ว่ายัง เขาก็ตอกได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องปลอมเนี่ยพวกช่างบางคนนะครับผมต้องดูดีๆนะครับเนี่ย บางถ้าซื้ออ่างแบบนี้มาบางทีก็ตอกได้นะครับ ก็ต้องดู ดูตรงมูเล่นี่เพิ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวตาจะสตาร์ท โอเคนะครับยังนิ่งนะ เพราะว่าผมเปลี่ยนข้างในนี่มาหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ไอ้ไส้ข้างในนะครับไอ้พวกลูกปืน ลูกถ่วงแล้วก็ข้อเหวี่ยงนะครับผม ผมเปลี่ยนให้ทุกตับเลยนะครับ เป็นของแท้เลยนะครับ ผมไปเปลี่ยนมาเองกับมือนะครับผม เนี่ยครับต่อไปก็ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เขียนว่า เจ บี นะครับผมตัวนี้นะต้องเป็นตัวนูนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงปั๊ม หัวฉีดนะครับเนี่ยจะมีหมายเลขรหัสตรงนี้อยู่นะครับเนี่ย ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยและที่สำคัญนะครับ ตรงอ่างนะครับเพื่อนๆเราต้องยก ยกถังดูนะครับถึงจะเห็นนะครับว่าอ่างนี่มันแตกไหมอ่าง ไอ้ตรงถังน้ำมันนี้มันจะทับอยู่นะครับตรงนี้ สำคัญมากเลยนะเพื่อนๆเป็นจุด เป็นจุดที่ว่าสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่างนี่แตกก็ ไม่มีราคาแล้วนะครับเครื่องนี้ แล้วก็ตรงมูเล่นี่มันจะเป็นตัวหนังสือตัวนูนนะครับ เดี๋ยว แต่ว่าเครื่องมันรันอยู่ก็ไม่เห็นนะครับ ควันอาจจะขาวหน่อยเพราะว่าเพิ่ง ทำมาเมื่อกี้นะครับยังไม่ได้สตาร์ทนะสตาร์ทที่เดียวนะครับก็ควันยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆ <laughs> ถูกใจพ่อตาผมอีกแล้วเนี่ย เดินเบา ถ้าเดินเบาได้นี่ก็ ตัวปั๊มนะครับผมแล้วก็หัวฉีดนะครับตัวนี้ทำงานได้ดีนะครับ ถ้าปกติแล้วถ้าเกิดว่าปั๊มพังเนี่ยมันมันจะเดินเบาไม่ได้นะครับต้องเร่งให้เครื่องอยู่ในรอบสูงตลอดเวลานะครับถึงถึงเครื่องจะไม่ดับนะครับผม อ่ะเดี๋ยวทำการล็อก ล็อกน็อตทุกตัวนะครับเพื่อน
มองพ่อ
ๆมีผู้ช่วยด้วยนะครับ
มองไปข้างบน ไอ้มาก็
ก็เดี๋ยวจะหาท่อมาใส่อยู่นะครับไม่รู้ว่า พ่อตาผมจะชอบไหมนะ
ข้างนี้เอานี่มาข้างนี้นะ
ก็บางคนบางทีคนแก่อาจจะไม่ชอบเสียงดังเสียงดังนะครับ การทำงานจะไม่เหมือนวัยรุ่นนะครับเพื่อนๆ
มันไม่หมุนหรอก
โอเคนะเดี๋ยวรอ
อ่ะ
จะลองวิ่งดูไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ไม่รู้ว่าตาจะลองขับดูไหมนะเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมนะครับ ครับ ครับ <laughs> ไปทั่วแล้ว อ่ะ สตาร์ทแล้วนะครับ ได้ไหม <laughs> โดนใจผมเลยนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้ขับหรอกครับเพื่อนๆก็ส่วนมากก็เป็นพ่อตานะครับ ผมก็ส่วนมากก็จะไปทำคลิปนะครับ มาอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> รถสิบล้อมา รถกระบะ ได้ เอามาใส่ซาลี่นะครับผม <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่ เป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็เข้ามาดูคลิปนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจากใจเลยนะครับ เห็นว่าเพื่อนๆอยากให้ผมได้หัวใหม่ไวๆนะครับก็ได้มาแล้วครับผม ก็ขอบคุณจากใจนะครับผม นะช่วยพ่อตาใส่ สลักก่อน อันนี้กันไหม อืม อ่ะโอเค มาขับให้ดูหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะให้พ่อตาพาขับครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อนๆ มาเลย เสียดายสาลี่นะครับไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ แหม <laughs> ก็วินก็แค่ยังหน้าสี่ครึ่งอยู่เลยนะครับ ก็ อย่างน้อยๆก็ต้องมีห้านะครับถึงถึง จะวิ่ง ได้ไวนะครับ ให้พ่อตาขับไปเลย ก็ยังไม่ค่อยไวนะครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าวินนี่ยังเล็กนะครับเนี่ย นี่ขนาดเกียร์สามแล้วนะครับ แต่ว่าเร่งน้ำเบานะครับเนี่ย ต้องใส่สักหกนะครับถึงจะพอดีถ้าจะวิ่งหลังถนนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาไว้ย่ำนานี่ก็ประมาณ หน้า หน้าห้านะครับก็กำลังดีนะครับมันจะได้รอบของเขาเลยนะครับผม ไม่มีสายแล้วนะเพราะว่าได้ยางมาใหม่แล้วครับ อันนี้พ่อตาผมขับนะไม่ใช่ผมขับนะครับเนี่ย <laughs> ถ้าขับคนเดียวนะไม่ค่อยถนัดนะครับผมอันตรายด้วย เพราะว่ามือหนึ่งต้องถือกล้องแล้วก็อีกมือหนึ่งก็ต้องมา อันนี้ให้เพื่อนๆดูครับ <laughs> ฝังท่อนะครับ กลับรถแล้วนะครับเพื่อนๆ ได้ <laughs> ปากตาจะสิ่งนะครับเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าเสียดายวิ่งช้าไปหน่อยนะครับต้องจัดหน้าหกนะครับถ้าจะเอาสเต็ปหลังถนนนะครับเพื่อนๆ อ่าแต่ว่าเร่งเนี่ย อัตราเร่งนี่ดีมากเลยนะครับ แต่คันเร่งนิดเดียวเนี่ยก็พุ่งเลยนะครับเนี่ย อันนี้ความเร็วก็น่าจะประมาณ ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าก็ยังไม่เร็วโดนใจตาเท่าไหร่นะครับเนี่ยตาแกเร่งสุดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ล้อนี่ไม่ไม่โดดแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่ายางนั้นยังดีนะครับก็ไปซื้อยางมาใหม่นะครับ ไอ้ที่ว่าเครื่อง เก้าจุดห้า แรงตอนนั้นที่ผมลองให้เพื่อนๆดูตอนนั้นโดดมากเลยนะครับ วิ่งนี่ก็โดดเป็น โดดเป็นงูนะครับสายไปเป็นงูเลยนะครับ โอ้ ทางลาดยางนี่ยังไง อ่ะเดี๋ยวนะ ตาจะหาที่ลงจอดแล้วนะครับเนี่ย ต้องเบรกอยู่ดีมากเลยนะครับผม อ่าถอยหลังจอด ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวไปเช็ค โอเคนะครับผม วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ